แนวหน้าแนวหน้า ดับอีกกว่าห้าสิบศพ นองเลือด ยิงผู้ประท้วงเสียชีวิตอย่างน้อยห้าสิบรายรับวันฉลองกองทัพเมียนมานี่เขาก็ ศีลเขาก็ยังไม่มากพอกันเนาะ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละนะ ยังไม่ได้มีศีลก็น่าสงสารจริงๆเลย นะอ้าวเพิ่มศีลกันดีๆเด้อทุกฝ่าย นะเพิ่มศีลกันดีๆเพิ่มศีลกันดีๆแล้วชีวิตก็จะ น่ามีสิ่งคุ้มครองนะ Daily News บทเรียนปัจจัยเสี่ยงโควิดแพร่ แม้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโอ้ อ้าวเขาบอก เอ๊ฉีดวัคซีนแล้วมันเป็นไงอะนะ มันมีบทเรียนอะไรล่ะนะ อ้าวลองมาฟังดูเป็นเรื่องที่น่าจับตาเพราะถ้าตามทฤษฎีเมื่อรับวัคซีนแล้วจะต้องลดอัตราการป่วยรุนแรงและลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ แต่จากสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่และอัตราเสียชีวิตในหลายๆประเทศไม่ได้ลดลงก็จริงนะอ่านสถิติวันนี้นี่ ฉีดวัคซีนกันโอ้โหกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำแล้วก็ไม่ได้ลดลงนะ นะ บทเรียนปัจจัยเสี่ยงโควิดแพร่ แม้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคในขณะที่ทั่วโลกมีการ มีการฉีดวัคซีนแล้วมากกว่าสี่ร้อยล้านโดสแต่กลับพบว่าสถานการณ์การติดเชื้อยังมีอัตราสูงกว่า สี่ถึงห้า แสนรายต่อวันเออวิเคราะห์เหมือนอาจารย์เลยอาจารย์ดูตัวเลขปุ๊บอาจารย์สะดุดเลยเหมือนกันเฮ้ย ฉีดวัคซีนตั้งมากตั้งมายอัตรายัง ใกล้เคียงเดิมเลยนะ มากกว่า สี่ห้า แสนรายต่อวันเลย นะ ซึ่งแพทย์หญิง อภิสมัย นะศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์ บริการ บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สบคระบุว่า น่าเป็นเรื่องที่น่าจับตาเพราะถ้าทฤษฎีเมื่อได้รับวัคซีนแล้วจะต้องลดอัตราการป่วยรุนแรงและลดอัตราการเสียชีวิตลงได้แต่สถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่และอัตราการเสียชีวิตในหลายประเทศไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดนะมันจริงนะ เป็นจริงๆเลย บางประเทศกลับมามีการติดเชื้อขึ้นสูงด้วย คอยดูเถอะนะประเทศทุนนิยมที่ไม่ได้ปฏิบัติศีลกันนี่นะต่อให้ฉีดวัคซีนกันกระหน่ำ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 แต่ว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติศีลไม่ได้ ล็อกดาวน์สวมแมสเว้นระยะห่างล้างมืออย่างเงี้ยยิ่งไม่ได้ถือศีลไม่ได้รู้จักสมดุลร้อนเย็นไม่ได้ทำกสิกรรมไร้สารพิษนี่คอยดูเธอบักมาเอ มันจะเอาเอ เนี่ย ไวรัสนี่ไม่อยู่นะมันจะต้านไม่อยู่นะ ต้านไม่อยู่นะวิบากเข้าเนี่ยแค่ฉีดวัคซีนเฉยๆนี่เอาไม่อยู่นะ โอ้ยวิบากมันร้ายแรงเนาะ เสร็จแล้วก็แม่ คนในโลกก็คิดว่า ต้านโดยการกินยา ต้านโดยการฉีดวัคซีน คือมันเหมือนกับอะไรเอาวัตถุเล็กๆเนี่ยมาสู้วิบากร้ายที่มหึมาที่แม้แต่ ศักยภาพระดับทั้งโลกยังสู้ไม่ได้นะ ศักยภาพระดับโอ้โหมีอุปกรณ์อะไรอะไรทั่วโลกยังสู้ไม่ได้เลยวิบากนะใช่ไหม ใครสู้วิบากไหวไหม ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกมันมีแต่พลังความดีเท่านั้นนะ พลังลดกิเลสพลัง ช่วยเหลือผู้อื่น นะฮะนี่จะเป็นพลังความดีที่สู้โควิดได้ นะ พลังกสิกรรมไร้สารพิษอย่างนี้เป็นต้นนะ พลังเหล่านี้จะสู้ได้จน โอ้ยเวลาวิบากร้ายมันซัดนี่พระพุทธเจ้าบอกคุณจะใช้อะไรอะไรในโลกไม่มีที่ต้าน ไม่มีอะไรที่ต้านได้แล้วภาษาอะไรนะเขาจะเอาวัคซีนเล็กๆนะ ที่ อะไรล่ะต้าน เชื้อได้บางเชื้อ และไม่ใช่ต้านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ได้แค่บางสายพันธุ์เท่านั้น โคโรนาบางสายพันธุ์เท่านั้น หรือยาจะมากินมาใช้ อืม มันห่างไกล สิ่งที่มีฤทธิ์ที่จะต้านโควิดได้จริงๆอาจารย์รู้สึกว่ามันห่างไกลสิ่งที่มีฤทธิ์ที่จะต้านโควิดได้จริงๆนะห่างไกลมากเลย เพราะพลังต้านโควิดนี่จะต้อง โอ้จริงๆนะ มันจะต้องล็อกดาวน์ได้ สวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือถือศีล ทำสมดุลร้อนเย็นทำกสิกรรมไร้สารพิษ และพลังชำแรกกิเลส พลังทำกสิกรรมไร้สารพิษพลังชำแรกกิเลสพลังแบ่งปันพลังสมดุลร้อนเย็น นะสิ่งเหล่านี้เป็นหัวใจหลักเลยแล้วก็การป้องกันตามสมควรตามมาตรการ ทั่วไปนะล็อกดาวน์สวมแมสเป็นระยะห่างล้างมืออย่างนี้เป็นต้นนะ จึงจะมีประสิทธิภาพสูงที่จะ ชนะโควิดได้ ไม่งั้นเอาไม่อยู่หรอก เนี่ยแล้วเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เนี่ยทางนักวิชาการก็ยืนยันนะ แต่จากสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่และอัตราเสียชีวิตในหลายประเทศไม่ไม่ได้ลงแต่อย่างใด บางประเทศ กลับมามีการติดเชื้อขึ้นสูงด้วย จากรายงานของกรมควบคุมโรคจึงได้ทำการวิเคราะห์สถานการณ์และจุดอ่อน สิบสอง ประเทศที่น่าสนใจ นะก็พบว่าหนึ่งอเมริกามีประชา มีมาตรการในการผ่อนคลายกิจกรรมต่างๆเร็วเกินไปเห็นไหม ก็เขาอยากเสพกิเลสนะ เขาไม่มีกินนะ เขาอยากเสพกิเลสนะเพราะเขาพึ่งตัวเองไม่ได้กสิกรรมไร้สารพิษเขาก็ไม่ได้รุ่งเรือง นะแต่มันรุ่งริ่ง นะการพึ่งตนเองในแต่ละด้านแต่ละด้านมันก็พึ่งตัวเองไม่ได้ อยู่ในบ้านก็ตายนะพึ่งตัวเองไม่ได้ไม่ให้เขาเปิดยังไง แต่กิเลสเขาก็อยากเสพสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ให้เขาเปิดยังไงเขาก็ต้องเปิดเปิดก็ต้องเจอโควิด นะแล้ววิบากของเขาที่ทำนั่นแหละมันเกิดทำให้โควิดระบาด แล้วเขาจะไปสู้ยังไงนั่นนึกไม่ออกเลย เนี่ย เนี่ย หนึ่งอเมริกามีมาตรการในการผ่อนคลายกิจกรรมต่างๆเร็วเกินไปประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างเดิมตามปกติเห็นไหมเขาปกติของเขาเลย ปกติที่โควิดระบาดนั่นแหละ โดยไม่ได้มีมาตรการป้องกันส่วนบุคคล หรือสวมใส่หน้ากากอนามัยมากนัก หลังจากนั้นพบว่า โรคโควิด นะโรค พบว่าติดโรคโควิดขึ้นแบบก้าวกระโดดต่อเนื่องเห็นไหมของเขาเริ่มเห็นละ นี่ก็เริ่มโอ้ยในศีลในวินัยไม่ได้นี่ก็ต้องเป็นอย่างนั้น สองบราซิล การให้วัคซีนแก่ประชาชนยังเป็นไปอย่างช้า นะทำให้การระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ชนิดใหม่ในบราซิลที่เรียกว่า พี หนึ่ง กลายเป็นจุดเสี่ยงสำคัญของการแพร่ระบาด สามรัสเซียก็ได้บอกว่าประเทศแม้ประเทศที่ฉีดแล้วอย่างเร็วอเมริกาก็ฉีดอย่างเร็วเหมือนกันนะ นะที่ไหนก็ฉีดอย่างเร็วไม่เห็นเอาอยู่เลย นี่ไปบอกว่าของเขาฉีดวัคซีนช้าโอ้ยหลายประเทศก็ฉีดเร็วก็ยังเอาไม่อยู่ นะ สามรัสเซีย นะจริงๆพฤติกรรมของคนในประเทศเขาของบราซิลนะเป็นหลักไม่ใช่การการฉีดวัคซีนล่าช้าหรอก นะเพราะประเทศที่ฉีดวัคซีนเร็วอย่างอเมริกาหรือหลายประเทศพยายามฉีดวัคซีนให้เร็วให้เร็วให้เร็วแล้วเป็นไงแต่พฤติกรรมของคนในประเทศไม่ดีเอาอยู่ไหม เอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมเป็นหลัก นะสามรัสเซีย นะ ในช่วงปลายเดือนกุมภาถึงมีนาไม่มีการควบคุมการเดินทางจากยุโรป และในช่วงที่ประเทศอื่นทั่วโลกระงับ เริ่มระงับเที่ยวบิน เริ่มจัดการกักกันตัวผู้ที่เดินทางมาจากยุโรปแล้ว รัสเซียยังปล่อยให้ ผู้ที่มาจากยุโรปเดินทางไปมาในประเทศได้ตามปกติเอออันนี้เป็นไปได้นี่นี่อันนี้ถูกต้อง สี่สหราชอาณาจักร นี่ก็พยายามฉีดวัคซีนนะสหราชอาณาจักร พบ เชื้อไวรัสก่อโรคโควิด สิบเก้า ที่กลายพันธุ์ชนิดใหม่และสามารถแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วนี่เขาเจอสายพันธุ์ใหม่ แม้เขาฉีดวัคซีนแต่พฤติกรรมเขายังไม่ได้ดีนะ ก็กระจายอย่างรวดเร็วเหมือนกัน ห้าฝรั่งเศสกรุงปารีสและเมือง มาแชร์ เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่จะติดโควิด สิบเก้า นาหลังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงขึ้นติดเชื้อเกิน สองพันห้าร้อย รายติดต่อกันมีคลัสเตอร์ที่อยู่ระหว่างตรวจสอบนาสองร้อยห้าสิบสองแห่งทั่วประเทศเห็นไหมเมืองตกลงที่เขาว่าว่ามานี่ส่วนใหญ่เป็นเมืองกำลังพัฒนาหรือประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศพัฒนาแล้ว พัฒนาแล้วทั้งนั้นเลยนะยังเอาตัวเองไม่รอดเลยนะเนี่ยแล้วก็ยังบอกว่าต้องไปช่วยประเทศกำลังพัฒนานะต้องไปช่วยประเทศกำลังพัฒนานะนี่คือความหลงของเขานะเขาหลงตัวหลงตนนะว่าโอ้ยเรานี่เก่งมากเรานี่เอ่อเอาตัวเองรอดเรานี่เป็นผู้นำเรานี่เข้มแข็งที่สุดทุกวันนี้ก็ยังหลงตัวหลงตนอยู่นะว่าเขานี่เข้มแข็งที่สุดนะคิดดูสิทั้งๆที่ เขาก็รู้ว่าเขายับเยินที่สุดแล้ว ลึกๆเขาก็รู้เขายับเยินที่สุดแล้วแต่เขาก็ทายไงว่าขนาดประเทศทันสมัยอย่างเรานะมีอุปกรณ์อย่างเรายังยับเยินขนาดนี้โอ้ยประเทศอะไรนะประเทศกำลังพัฒนานี่เขายับเยินกว่าเราแน่ๆเลยเขาก็คิดเอานะยับกว่าเราแน่ๆเลยเขาไม่รู้หรอกว่าประเทศ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะ บุญนิยมเนี่ยนะปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงเนี่ย นะอยู่รอด นะอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข เอาตัวเองรอดได้แน่นอนโดนผลกระทบบ้างเหมือนกันแต่มีทางออก โดนผลกระทบบ้างเหมือนกันแต่มีทางออก <coughs> และดูจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้ รีบเข้าไปหาทางออกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมด้วย คนไทยเริ่มที่จะเข้าไปหาทางออกมากขึ้นกว่าเดิม หลายท่านนะ accident good luck นะก็คือตกงานนี่แหละนะ accident good luck ตกงานหรือรายได้น้อยลง นะกลายเป็นกลับกลายเป็นดีคือกลับไปหา เศรษฐกิจพอเพียงนะกลับไปหาพุทธะ นะไปหาบุญนิยม นะกลับไป ทำไร่นะทำกสิกรรมไร้สารพิษ หลายท่านกลับไปสู่กสิกรรมไร้สารพิษนะเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การพึ่งตนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเลยทำให้ชีวิตนี้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ความเป็นอยู่ที่มั่นคงกว่าเดิมความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าเดิมมีอาหารการกินที่ดีขึ้นกว่าเดิม มีอิสระมากขึ้นกว่าเดิมพึ่งตัวเองได้มากขึ้นกว่าเดิม และตอนนี้องค์ความรู้เรื่องกสิกรรมไร้สารพิษก็ตามความเป็นอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงก็ตาม นะหรือแม้แต่การดูแลสุขภาพพึ่งตนก็ตามก็มีให้ได้ศึกษากัน ใช่ไหมก็มีนักบำเพ็ญ มี ความสอนจากพระพุทธเจ้าจากพ่อหลวงพ่อครูจากพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆนะก็มีจากปราชญ์ท่านต่างๆในแง่เชิงต่างๆที่จะพึ่งตัวเองได้ องค์ความรู้ในประเทศไทยมีเยอะไหม เยอะมากเลย องค์ความรู้ในประเทศไทยมีให้ได้เรียนรู้ นะให้ได้เรียนรู้ให้ได้บำเพ็ญ นะ หรือลึกไปจนถึงนามธรรมที่จะต้อง ปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่น นะที่จะทำให้ชีวิตนั้น พ้นทุกข์ นะพบทางออกของชีวิตมีปัญญามีโอกาสที่ดีๆนะที่จะทำให้ชีวิตพ้นทุกข์ก็มีองค์ความรู้โดยเฉพาะในประเทศไทยนี่แหละ นะมีองค์ความรู้ที่จะพาพ้นทุกข์ได้ นะอาจารย์ว่าทำไปเรื่อยๆสถานการณ์อย่างนี้ในประเทศไทยยิ่งจะโดดเด่นขึ้นไป หรือองค์ความรู้ของพุทธะยิ่งจะโดดเด่นขึ้นไปอีกเนี่ย พุทธะนะ เศรษฐกิจพอเพียงบุญนิยมเนี่ยซึ่งเป็นพุทธะแท้ๆเนี่ยยิ่งจะ โดดเด่นขึ้นไปอีกจะโดดเด่นขึ้นไปมั่นคงจะเจริญรุ่งเรืองจะโดดเด่นขึ้นไปอีก ก็จะเป็นที่พึ่งของผู้คนมากขึ้นมากขึ้น นะ อ้าวของเขาหก นะอิตาลีนี่ประเทศที่มีปัญหาของเขานะเนี่ย นะบทเรียนการฉีดวัคซีนแต่เอาไม่อยู่นะ หกอิตาลีมีประชากรสูงอายุมากที่สุดอันดับสองของโลกรองจากญี่ปุ่นซึ่งกลุ่มที่มีอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไปมีความเสี่ยงที่ผู้ป่วยรุนแรงจากโควิด สิบเก้า ปัจจัยเสี่ยงชาวอิตาลีหนุ่มสาวจะไปหาปู่ย่าตายายของตนหอมแก้มไปโบสถ์หรือรับประทานอาหารร่วมกันเจ็ดเยอรมนีตรวจหาเชื้อเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลอย่างมากต่ออัตราการ เสียชีวิตของโรคโควิด สิบเก้า โดยเยอรมนีผลักดันมาตรการตรวจหาเชื้อเชิงรุกอย่างจริงจังและตรวจเชื้อประชาชนที่ติดต่อสัมผัสกับผู้ติดเชื้อทุกคน รวมถึงผู้ที่มีอาการอ่อนๆภายในช่วงหนึ่งสัปดาห์พบว่าเยอรมนีสามารถดำเนินการติด ตรวจการติดเชื้อได้มากถึง ห้าแสน คน ยิ่งตรวจยิ่งเจอเลยนะเจอเสร็จก็แก้ไม่ได้ นี่แหละมันจุกอยู่ตรงนี้ แปดโปแลนด์สาเหตุที่ คือยิ่งเจอมากๆมันก็แก้ไม่ไหวไงมันเกินกำลังในการแก้ไง นะ โปแลนด์สาเหตุที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ เพิ่มขึ้นจำนวนมากเห็นไหมประเทศพัฒนาทั้งนั้นเลยยุโรปอเมริกาอย่างนี้เป็นต้นนะ นะ โปแลนด์สาเหตุเนื่องจากผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม จำนวนเพิ่มขึ้นจำนวนมากเนื่องจากโรงเรียนเพิ่งเปิดเทอมเนี่ยไม่เปิดเทอมอีกแล้ว นักเรียนต่างรับเชื้อแต่ไม่มีอาการและกลับไปปล่อยเชื้อให้กับคนที่บ้านการไปเรียนหนังสือนี่ก็น่ากลัวเหมือนกัน นะก็เอานะระมัดระวังกัน เก้าอิหร่านการแพร่ระบาดระลอกใหม่ หลังมีรายงานพบผู้ติดเชื้อ ชนิดกลายพันธุ์หลายรายใน บางพื้นที่ของประเทศนะ สิบอินโดนีเซียระบบสุขภาพที่ไม่มีคุณภาพและยังมีช่องว่างทางสังคมและส่วนใหญ่สุขภาพเดิมย่ำแย่เดิมก็แย่อยู่แล้วโควิดถล่มอีกยับ นะและจำนวนประชากรสูงอายุที่มากเนี่ย สูงอายุแบบไม่มีคุณภาพเนี่ยมันก็น่ากลัว สิบเอ็ด อินเดีย นะ